จุดกางเต็นท์จุดนี้เป็นจุดแรกนะครับ ก่อนที่เราจะเดินไปถึงสันหนอกเล็ก จุดนี้เป็นจุดที่มีคนกางเต็นท์เยอะที่สุดนะครับ เพราะว่าลมไม่แรง แต่ว่าพวกผมมันนักสู้ครับ อยากท้าทายอำนาจมืด ก็เลยเดินต่อไปอีกจุดหนึ่งนะครับ ที่เขาว่าเป็นโคตรไฮไลท์เลย จุดนี้เรียกว่าแอ่งกระทะครับ แอ่งกระทะเนี่ยจะอยู่ระหว่างสันหนอกใหญ่กับสันหนอกเล็ก จุดนี้ส่วนมากจะเป็นพวกนักสู้ตัวจริงนะครับที่จะมากางเต็นท์จุดนี้กัน และแน่นอนครับ พวกผมมันนักสู้ตัวจริงอยู่แล้ว ผมเลือกที่จะกางเต็นท์จุดนี้กัน อยากจะรู้ว่าลมจะแรงสักแค่ไหน ส่วนเรื่องวิวทิวทัศน์นะครับ ก็บอกเลยว่าสวยทั้งสองจุด
และเมื่อพวกเราได้กางเต็นท์กันเสร็จความบันเทิงก็บังเกิดครับจำได้ว่าตอนนั้นเวลาประมาณ 16:21 น.สายลมที่แผ่วเบาก็เริ่มแรงขึ้นมาเรื่อยๆ จากนักท่องเที่ยวสู่ผู้ประสบภัยทันที คืนนั้นนะครับ นอนหลับไปก็ผวาไป แต่บอกเลยโอ้โหโคตรมันครับ นี่แหละครับ สัมผัสธรรมชาติที่แท้จริง ธรรมชาติมาให้เราสัมผัสถึงยามเช้า
จากนักท่องเที่ยวสู่ผู้ประสบภัยครับ
เอาเข้าไป เอา
ส่วนบรรยากาศในตอนเช้านะครับ อากาศโคตรดี วิวโคตรสวยครับผม นี่ลองดูวิวสิครับ อันนี้แค่วิวบางส่วนนะครับ
สำหรับใครที่ดูคลิปนี้แล้วอยากไปพิชิตสันหนอกวัวนะครับ ว่าอยากจะเป็นคนธรรมดาหรือเป็นนักสู้ตัวจริง ทุกคนสามารถเลือกได้ครับ